ครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสวัสดีครับคุณจตุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับที่เป็นวันก่อกำเนิดกรุงรัตนโกสินทร์ของเรา ยี่สิบเอ็ด เมษายนเมื่อร้อย สองร้อยกว่าปีที่แล้ว
สองร้อยสามสิบแปดปี
จำไม่ได้ละ สามสิบแปดปีใช่ไหมอืมนานมากนะฮะนานมากอ่ะเอาละครับเดี๋ยววันนี้ช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับ
ค่ะ ในช่วงเล่าข่าววันนี้นะคะมาพูดคุยกันถึงเรื่องแพทย์ค่ะเตือนว่าอย่าทำฟันในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดนะคะเรื่องนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับทันตแพทย์หญิงมัน ทันตแพทย์หญิงนันมนัสแย้มบุตรทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยในช่วงเล่าข่าวค่ะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้ครับ
ช่วงเล่าเรียงค่ะมาเตรียม เจ็ดสิบสี่ หลักสูตรรองรับคลื่นแรงงานกลับบ้านพูดคุยกับคุณทันธิดาวงประสงค์ผู้อำนวยการส่งเสริม ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วมนวัตกรรมและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบเสื้อยืดที่ระลึกนะครับจากทางรายการจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือผ่านทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมรายการย้อนหลังนะครับทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเรามาฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมของเรากันนะคะข้อมูลในวันนี้คือธนาคารออมสินค่ะเตรียมนำเสนอสินเชื่อออมสินบ้านแลกเงินเปลี่ยนบ้านเป็นเงินได้ให้วงเงินสูงสุดสิบล้านบาทผ่อนนานยี่สิบห้าปีค่ะนี่เป็นข้อมูลกันนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อออมสินบ้านแลกเงินเปลี่ยนบ้านเป็นเงินได้ให้วงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทผ่อนนานยี่สิบห้าปีค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะให้กับทุกท่านนั้นร่วมสนุกในกิจกรรมของเราด้วยการส่งคำตอบเข้ามานะคะและช่วงนี้ค่ะฟังคำถามกันเลยค่ะวันนี้ถามว่า ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อออมสินบ้านแลกเงินเปลี่ยนบ้านเป็นเงินได้ให้วงเงินกู้สูงสุดจำนวนเท่าไหร่ค่ะ
ครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับจากกรุงเทพมหานครคุณชนันพรกลิ่มรุ้งนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะธนาคารออมสินค่ะเปิดให้บริการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มีสองประเภทค่ะคือสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระวงเงินกู้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ต่อเดือน ผ่อนชำระคืนนานถึง สอง ปีโดยไม่ต้องชำระเงินกู้ หก งวดแรก ไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆ และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำวงเงินกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ให้ผ่อนชำระคืนนานถึง สาม ปี โดยใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้ค่ะ โดยให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้น ไม่ต้องมาที่ธนาคารนะคะ ซึ่งมีลูกค้าและก็ประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนเป็นจำนวนมาก ขอฝากถึงผู้ลงทะเบียนนะคะว่าไม่ต้องมาเร่งรีบยื่นกู้ เนื่องจากว่าสินเชื่อทั้งสองประเภทนี้ เปิดให้บริการจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องราวของแพทย์เตือนว่าอย่าทำฟันในช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทันตแพทย์หญิงนันท์มนัส แย้มบุตรนะครับทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเอ่อไม่ควรทำเลยครับคุณหมอครับช่วงนี้ครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่ควรทำค่ะเพราะว่า
ครับเพราะอะไรนะครับ
มันจะมีแบบว่าการทำฟันในบางงานนะคะที่ทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของน้ำลายในช่องปากผู้ป่วย
ครับ
อย่างเช่นการขุดหินปูน การอุดฟัน หรือว่าการผ่าฟันคุดนะคะ
ครับ
ซึ่งพอมันมีการกระจายของน้ำลายเนี่ย มันก็จะทำให้เชื้อเนี่ยฟุ้งกระจายไปได้ มันก็จะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ
อืมเราไม่มีทางป้องกันเลยใช่ไหมฮะ
ก็
ยากนะ
จริงๆสำหรับค่อนข้างจะยาก เพราะว่า
อืม
สำหรับแบบตัวบุคลากรเนี้ยคนคุณหมอฟันที่ทำให้หรือแม้แต่ผู้ช่วยอะค่ะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันอยู่ แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยก็อาจจะเคยเห็นในทีวีอะค่ะ ก็คือเป็นชุด
ครับ
พี พี อี เป็นเอ่อตัวเอ่อเขาเรียกแมสแบบพิเศษนะคะ
ครับ
หรือว่าอุปกรณ์หลายอย่าง ซึ่งมันจะทำให้การทำงานเนี่ยไม่ค่อยสะดวกนะคะ แต่สำหรับตัวคนไข้อะอย่าลืมว่าเราไม่ได้กันเชื้อคนไข้มาหาหมออย่างเดียว
ครับ
ในบางครั้งเนี่ยคนไข้ก็ควรจะระวังตัวเองเผื่อคุณหมอเนี่ยเขาอาจจะมีการติดเชื้อแฝงอะไรเงี้ย ซึ่งการทำฟันอะมันเป็นระยะที่ค่อนข้างจะใกล้กันนะคะ
อืม
เออแต่ในตัวคนไข้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะป้องกันยากถ้าเกิดมาทำฟัน เพราะว่าคนไข้ต้องอ้าปากให้หมอทำอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็จะใส่ใส่เอ่อแมสหรือว่าใส่อุปกรณ์ป้องกันมันก็ไม่ได้นะคะฉันก็คิดว่านะช่วงเนี้ยถ้าเป็นเอ่องานที่ยังไม่ค่อยจำเป็นไม่ได้มีอาการอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เลื่อนไปก่อนหรือว่า
ครับ อ๋อ
ใช่ให้ดูแลตัวเองไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำฟันกันใหม่ค่ะ
ฮะ แล้วอาการอะไรบ้างครับที่จำเป็นต้องทำ
อย่างจะเป็นต้องทำอย่างเช่นว่า
ฟันครุฑแน่นอน
ใช่ฟันคุดสมมติว่ามันก็จะมีฟันคุดเอ่อแบบที่ปวดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องมาท
มันปวดไม่ไหว ครับ ครับ
หรือว่าอาการปวดฟันคือฟันผุแบบลึกทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้วกินยาแล้วก็ไม่หายหรือว่าเคยกินกินยาแล้วหายไปแต่ก็กลับมาปวดอีกอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอ่อบางคนเนี่ยอุบัติเหตุอย่างเงี้ยแบบไปล้มกระแทกหรือว่าอุบัติเหตุรถยนต์แล้วมีฟันหลุดออกมาหรือว่าเหงือกเอ่อมีเหงือกฉีกมีเลือดออกอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถแบบห้ามเลือดเองได้อย่างเงี้ยก็ต้องมาให้คุณหมอเขาเย็บแผลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
พวกนี้คือสามารถมาได้เพราะว่าเอ่อโรงพยาบาลในในสถานบริการของรัฐทุกแห่งยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะแต่ว่าเราจะแบบจำกัดงานที่จะให้บริการอย่างงานที่พูดไปเมื่อกี้คืองานที่จำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินต้องมารับบริการเนี่ยเรายังให้บริการอยู่ค่ะ
ครับ ครับแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นก็จะขอเว้นไปก่อน
อ๋อคือต้องดูเป็นกรณีกรณีทีละเคสไปด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะประกอบกันว่าเออบางทีอาจจะนัดมาดัดฟันหรือว่ามาทำอะไรเกี่ยวกับฟันซึ่งบังเอิญบังเอิญคนไข้อาจจะปวดขึ้นมาก็ก็จะเป็นต้องทำก็ต้องทำอื
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ม ครับอันนี้เราเป็นนโยบายเลยไหมครับว่ามอบให้กับทันตแพทย์ทั่วประเทศไทยเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีประกาศที่ทำร่วมกันระหว่างแบบกระทรวงสาธารณสุขทันตแพทยสภา
ครับ
แล้วก็มีแบบเหมือนเอ่อกลุ่มทันตแพทย์อะค่ะที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็มีการทำข้อตกลง
ครับ
แล้วก็แบ่งชนิดของของงานทำฟันนะคะออกเป็นสามแบบแล้วเขาก็จะมีการระบุว่าแบบที่เป็นแบบฉุกเฉินก็คืออย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือว่ามีแบบเหงือกบวมเอ่อมีเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยยังให้บริการได้
ครับ อ่าอ่าครับ ครับ
แล้วก็แบบจำเป็นเร่งด่วนก็จะเป็นอย่างเช่นมีปวดฟันปวดฟันคุดวัสดุอุดฟันหลุดแล้วมีอาการปวดหรือเสียวฟันอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวอย่างนะคะอันนี้ก็ยังให้บริการได้
ครับ ยังได้อยู่อืม
ใช่แต่อย่างถ้าบางเรื่องเช่นเอ่อต้องการมาตรวจฟันหรือว่าต้องการขูดหินปูน
ขูดหินปูน
หรือว่าฟันผุเห็นว่ามีรอยฟันผุในปากแต่ว่ายังไม่ได้มีอาการอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขอเว้นไปก่อน
ครับ อ๋อคือมามาให้ดูอาการมาคุยกันได้แต่ว่าจะทำการรักษาหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะฮะ
ได้ ใช่
อ่านี่ก็จะได้เข้าใจตรงกันนั่นแปลว่าเราต้องดูจากความจำเป็นเร่งด่วนก่อนเป็นอันดับแรก
ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่จะรักษาในกรณีที่มีอาการในช่องปาก
ครับเพื่อป้องกันตรงนี้เลย อืม
เราก็จะให้บริการได้ค่ะ
ครับซึ่งโอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาเขาเว้นไปนานๆเข้าเนี่ยสมมติผมก็ไม่อยากสมมติสถานการณ์ในทางไม่ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดเผื่อเอาไว้ว่า
ค่ะ
ถ้ามันไปอีกสักสามเดือนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราจะค่อยๆเริ่มผ่อนคลายไหม
อืม คิดว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะเริ่มผ่อนคลายลงนะคะเพราะว่าจากเอ่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยจะมีเหมือนกับการให้สัมภาษณ์ของเอ่อ
ครับ
รองอธิบดีกรมการแพทย์นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยเอ่องานที่เป็นงานทันตกรรมกับเอ่อเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยเขาอยากจะให้เริ่มผ่อนคลายแล้วเพราะเขาก็พอทราบดีว่าเอ่อพวกเรามีการเลื่อนคนไข้ออกไป
ฮะ ครับครับ
อย่างตอนนี้เนี่ยน่าจะสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคนไข้ที่ยังรอที่จะรับบริการอยู่จะเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อสองงานนี้ในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็อาจจะมีการผ่อนคลายคือจะเริ่มเปิดให้บริการตามปกติ แต่เขายังไม่ได้มีการแบบกำหนดวันมาให้แน่นอนนะคะเหมือนเขาให้เป็นนโยบายมาว่า
อ๋อ
น่าจะเริ่มพอทำได้ แต่ว่าอาจจะมีการพูดคุยกันในทีมเอ่อของการดูแล
ครับ
เอ่อระบบบริการเนี้ยในทีมใหญ่สบคค่ะ อีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าจะมีการผ่อนผ่อนปรนเอ่อตรงไหนบ้าง แต่ว่าคิดว่าเรื่องของทันตกรรมน่าจะเป็นเอ่องานแรกๆที่เขาจะให้กลับมาทำตามปกตินะคะ
ครับ ครับแต่เราจะกลับมาเต็มร้อยเลยหรือเปล่าครับหรือว่าดูเป็นบางกรณีไป
ค่ะ คิดว่าถ้าถ้ามาก็น่าจะมาเต็มร้อยเลยนะคะว่า
เต็มร้อยเลยนะอืม
ใช่เพราะตอนนี้จากที่มีการแบ่งกลุ่มคนไข้อย่างที่บอกเนี่ยก็ก็จะเห็นว่าแบบว่าเอ่องานคือถ้ามีเหตุจำเป็นอะเราก็ให้บริการอยู่แล้ว
ครับ
มันก็จะเหลือแต่งานที่ยังไม่ค่อยจำเป็นซึ่งก็
ครับ
ถ้ามามันก็คือมันก็ต้องมาหมด เพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่อยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ
นั่นสิฮะเพราะว่ากำลังหลับตานึกถึงการ
อืม ใช่
การทำฟันให้สวยมันมันก็ต้องอยู่กับความเจ็บปวดด้วยเหมือนกันมันไม่ได้แปลว่าจะ
ใช่
จะจะอะไรล่ะไปผ่าอย่างเดียวแล้วออกมาให้มันสวยอะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้มันก็ต้องควบคู่กันไปถูกไหมฮะโดยหลักการแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
คนส่วนใหญ่ยังไปรับบริการเกี่ยวกับเรื่องฟันเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวด
ครับ
คือไม่ได้คือเรื่องของแง่ในแง่ของความสวยงามเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะถ้าเทียบอัตราส่วนกัน
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้คนก็
ครับ
ถ้าจะมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความจำเป็นที่ต้องทำฟันอยู่ดี
ครับ
ค่ะ ยกเว้นว่าคลินิกบางแห่งที่แบบว่าเป็นเรื่องของในแง่ความสวยงามหรือว่าการแบบทำทำที่ไม่ได้เป็นเรื่องของการลดโรคในช่องปากอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะอาจจะยังแบบว่ายังไม่เปิดบริการตรงส่วนนั้นอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อครับแต่ส่วนที่จำเป็นต่อร่างกายหรือว่าต่อผู้คนก็ก็ควรจะเปิดให้บริการไป
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นคำแนะนำจากทางแพทย์ใช่ไหมฮะว่าช่วงโควิดอย่างนี้เนี่ยไม่ควรจะ เอ่อไม่อยากจะบอกว่าใช้บริการไม่ควรจะเปิดบริการอย่างกว้างขวางเกินไปผมใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
ใช้คำว่าเปิดบริการตามความจำเป็นดีกว่าค่ะ
ตามความจำเป็นดีกว่านะอืมอืมอืมครับ
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งเราก็ทำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในในหลักการเนี่ยทางทันตแพทย์ได้คุยกันก่อนไหมครับว่าเราเราเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงดีแล้วก็ดูแลคนไข้กันยังไงดีถ้าเกิดเปิดขึ้นมา
ค่ะ อ๋อก็ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันนะคะในทีมของทันตแพทยสภาแล้วก็ในทีมของวิชาชีพว่าแล้วถ้าเกิดเราจะต้องเปิด
ครับ อ่าต้องเปิดละ
เราจะต้องใช่ต้องเปิดละคลินิกเนี่ยจะต้องมีการจัดสิ่งแวดล้อมยังไงในตัวคลินิกจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะเพราะว่าเอาจริงๆคือเดิมเนี่ยทุกคลินิกอะเวลาจะเปิดได้เขาก็จะมีมาตรฐานที่เอ่อทางทางกระทรวงสาธารณสุขเขากำหนดไว้แต่ด้วยความที่เราไม่เคยมีตัวโรคนี้เกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต
ครับ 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 ใช่ใช่
ตัวมาตรฐานอันเก่าอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีแต่ว่าในเมื่อตอนนี้เราเราเจอโรคใหม่ๆอะค่ะมันอาจจะต้องมีการปรับมาตรฐานอันเก่าให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้แบบให้บริการได้ในทุกสถานการณ์หรือว่าในสถานการณ์ที่อย่างตอนนี้
ครับ อืม
เอ่อมียังมีโรคคือมีมีโรคลดลงจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงแต่
ครับ
เราก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตอะค่ะมันจะมีขึ้นมาอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตัวมาตรฐานของคลินิกเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเรื่องของการป้องกันการติดเชื้ออย่างเงี้ย
อืม ครับอาจจะต้องมีการจัดระยะห่างอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะ ใช่หรือว่าอุปกรณ์ป้องกันอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเราจะต้องมีการเพิ่มอะไรเข้าไปไหมหรือว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีการใส่แบบเอ่อแมสเอ็น
ครับ แบบหมอเลยอ่ะ
เก้าห้า
<laughs>
ใช่แบบตลอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการแบบจัดเขาเรียกว่าเอ่อลักษณะห้องอะค่ะที่ทำฟันจะต้องเป็นห้องที่เป็นความดันบวกความดันลบอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็จะมีแบบรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะ
ครับ อ๋อ ครับนี่ยังไม่รวมระยะห่างระหว่างคนไข้ด้วยนะฮะ
<laughs> เรื่องระยะห่างนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันก็ค่อนข้างยากเนาะแต่อาจจะ
สำคัญสำคัญ นั่นน่ะสิ
อาจจะไปจัดตรงตรงเอ่อพื้นที่ที่นั่งรอได้อย่างเงี้ยค่ะว่าให้มันมีอากาศปลอดโปร่งนิดนึง
ครับผมเห็น อ่าฮะช่วงนี้เห็นบางคลินิกเนี่ยเขาเขาใช้วิธีการเอาเต็นท์มากางข้างนอกเลยนะแล้วก็ให้คนไปนั่งรอคือคนป่วยยังไงก็ต้องรักษาถูกไหมฮะเราจะปล่อยว่าให้เขาป่วยกันก็ไม่ได้ทีนี้จะทำยังไงเพื่อเป็นการบรรเทาไอ
ใช่ใช่ ค่ะ
เหตุการณ์ตรงนี้ไปนะครับแต่กำลังหลับตานึกอย่างนี้ว่าเอาล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าเปิดปั๊บแปลว่าเราจะต้องเข้าสู่ที่เขาเรียกว่า new new norm new norm อะไรทำนองนี้เป็นมาตรฐานใหม่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเราต้องปรับอีกเยอะไหมฮะปรับตัวเยอะไหมฮะ
คิดว่าปรับตัวเยอะนะคะ ถ้าในแง่ของทันตกรรมเนี่ย
อืม
อย่างเรื่องอย่างหนึ่งเนี่ย เรื่องของโครงสร้างที่เล่าเมื่อกี้ว่าอาจจะต้องมีการทำห้องยังไง
ครับ
หรือว่า
ฮะครับ
ลักษณะการให้บริการอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบอ่ะ จริงๆ คือคือ new norm ของทันตกรรมเนี่ย มันก็จะยากตรงเรื่องของเอ่อเอ่อระยะห่าง เพราะว่ายังไงเราอ่ะ
มันก็ต้องใกล้อ่ะ
ก็ต้องมีใช่ต้องใกล้ แต่วิธีการให้การรักษาจะยังไงหรือว่าอ่ะจากเดิมเนี่ยก่อนที่จะให้คนไข้ทำฟันเราอาจจะไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนว่าคนไข้ต้องบ้วนน้ำยาบ้วนปากน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่าครับ ครับ
อาจจะบ้วนหรือไม่บ้วนก็ได้หรือว่า
อ๋อไม่มีฮะเมื่อก่อน
มีแค่ ก็แล้วแต่เลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่เลยฮะอ๋อ
มันไม่ได้เป็นข้อบังคับ
ครับครับครับ
คือเขาอาจจะให้หมอบางคนอาจจะให้คนไข้บ้วนน้ำก่อนซึ่งมันเป็นน้ำน้ำน้ำเปล่าน้ำก๊อกธรรมดาหรือแบบบางคลินิกเนี้ยเขาก็อาจจะมีการให้บ้วนน้ำยาบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้ำยาบ้วนปากอาจจะไม่ใช่น้ำยาฆ่าเชื้อ
ครับ อ๋อ ฆ่าเชื้อโควิดไม่ได้อืม
แบบ โควิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
New Norm มันก็อาจจะรวมไปถึงการพฤติกรรมการให้บริการ
ครับ
ที่จะอาจจะต้องมีการกำหนดข้อกำหนดพวกนี้หรือเปล่าเพื่อเป็นการลดเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้คือทาง
มันก็มีหลายด้าน
นั่นเลยฮะทางทันตแพทย์เองต้องไปคุยกันให้ละเอียดใช่ไหมฮะแล้วก็เสนอกับมาตรการต่างๆไปยังแพทย์เขาต่อไปว่ามันติดได้หรือไม่ได้ยังไงอะไรก็ว่าไป
อ่า ใช่ค่ะก็จะเอาหลักวิชาการมาสร้างเป็นมาตรฐานอันใหม่ขึ้นมา
นะครับ โอ้โหแล้วอย่างนี้เอ่อหมอฟันก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ไหมฮะเนี่ย ใส่แล้วทิ้งเลยอ่ะ
ก็ อ๋อถ้าจริงๆเขาก็จะยังอะค่ะเขาก็จะมีแบบว่าถ้าระบบเขาอาจจะเพิ่มระบบคัดกรองขึ้นมาแต่ก่อนเราจะซักประวัติ
ถึงขั้นนั้นไหมฮะ อ่าฮะ อ๋อ
ใช่แค่ว่าเป็นอะไรมาจะมาทำอะไรอะไรเงี้ยแต่นี่อาจจะมีเรื่องของเรื่องโรคต่างๆอาจมีความเสี่ยงในการไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่าถ้าเป็นคนไข้ที่ให้ประวัติเอ่อไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยแล้วก็สามารถใช้ชุดปกติได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกเคสแต่ว่าอ่าถ้าคนไข้แบบเริ่มมีประวัติที่ไม่ค่อยปลอดภัยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช่เป็นอีกเป็นการแบบใส่ชุดอีกแบบนึงแล้วก็พอเสร็จจากการทำคนไข้คนนั้นก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนชุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ ครับ อ๋อ ครับ ใช่ไม่ค่อยดี ครับ อ๋อครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้ผมสมมตินะฮะเกิดเขามีเชื้ออยู่แล้วเนี่ยมันมันจะมีผลอะไรไหมฮะ
ถ้ามีเชื้ออยู่แล้วก็มีผลนะคะเพราะถ้าเกิดเขามารับบริการทันตกรรมเนี่ยพอทำฟันนะถ้ามันเป็นงานที่มันเกิดการฟุ้งกระจายของน้ำลายที่บอกเชื้อมันก็จะแพร่ไปทั่วห้องเลยแล้วถ้าสมมติว่าเอ่อแบบ
ครับครับครับ
เชื้อพวกนี้มันก็จะอยู่นานมากอยู่ประมาณแบบ
ใช่
สองถึงสาม ชั่วโมงตามพื้นผิวอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อที่ดีที่แบบครอบคลุมทุกบริเวณเลยนะในห้องฟันเนี่ยแล้วมีคนไข้คนต่อไปมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้
ครับ มีโอกาสนะฮะอืม
และที่สำคัญใช่ที่สำคัญก็คือตัวหมอฟันกับผู้ช่วยที่นั่งอยู่ในห้องนั้นนั่นแหละก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้อย่างแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับอาจจะต้องมีหลักปฏิบัติที่เข้มงวดมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
หลายต่อหลายเรื่องนะฮะทั้งการเข้าคิวรอแล้วก็การอะไรนะผู้สำคัญที่สำคัญก็คือว่าตัวคนไข้เองเนี่ยถ้ามาปุ๊บคุณต้องรู้ก่อนว่าอย่าโกหกเด็ดขาด
ใช่อันนี้สำคัญมาก
เวลาซักประวัตินะฮะอันนี้สำคัญมากอืม
ใช่ค่ะ
ครับเคยเคยมีหมอฟันติดไหมฮะรู้สึกจะมีนะ
เคยมีอยู่ตอนนี้ที่จำจำได้ที่มีการรายงานคือหนึ่งคนนะคะที่มีการ
ครับครับ อันนั้นคือคนไข้ไม่บอกประวัติใช่ไหมฮะ
รายงาน อันนั้นคือยังไม่ไม่สามารถระบุได้ว่าแบบติดจากตัวคนไข้หรือว่า
อ๋อ
ติดจากเอ่อตัวคือทันตแพทย์ท่านนั้นเขาก็มีการแบบไปหลายสถานที่อาจจะมีการเดินทางโดยรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
เออแล้วก็มีหลายคลินิกที่คุณหมอเขาเข้าไปทำฟันนะคะก็เลยยังแบบไม่สามารถระบุชัดเจนได้
ครับ อืมครับแสดงว่ามันก็ติดได้ไม่ไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าถ้าเราไม่ระมัดระวังตัวเองนะฮะอันดับแรกสำคัญที่สุดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอรอว่าถ้ามีประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดต้องมีการทำห้องผมสมมตินะผมไม่รู้จริงว่าถ้าต้องมีทำทำห้องเออความดันลดเนี่ยมันต้องใช้เวลานานไหม
ค่ะ ก็เอาจริงๆก็หมอก็ไม่ได้มีแบบเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้รู้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว่าว่ามันจะต้องใช้เวลานานมากคือหมายว่านานมากน้อยขนาดไหนในการทำห้องนะคะ
ครับครับ
เพราะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าห้องถ้าคลินิกที่ยังไม่ได้มีการ เอ่อยังไม่แต่ว่าสร้างใหม่อ่ะถ้าไม่ไม่มีการถ้าถ้าเป็นคลินิกที่สร้างใหม่อ่ะมันทำไม่นาน
กั้นห้อง ครับ ครับ
แต่ถ้าคลินิกที่มีอยู่แล้วเนี่ยไม่ทราบจริงๆว่าลักษณะการปรับห้องอ่ะมันจะยากกว่าหรือเปล่าใช่ค่ะ
มีอยู่แล้วนี่แหละ อ๋อ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกที่ให้เขาไปทำการเองแต่ของรัฐเองไม่น่ามีปัญหามั้งครับ
ใช่ ของรัฐเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่อ่ะเขาจะมีห้องความดันลบอยู่แล้ว
ครับ
เพื่อให้การรักษาคนไข้ที่ติดเชื้อโดยเฉพาะเพราะแต่ก่อนก่อนที่จะมีโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะมีโรคที่สำหรับทันตแพทย์เนี่ยก็จะเป็นโรคที่ต้องระวังก็คือโรควัณโรค
ครับ ครับ
วัณโรคเนี่ยก็เป็นโรคที่ติดต่อทางแบบพวกน้ำลายเสมหะได้เหมือนกันซึ่งพอทำฟันนะคะก็จะคล้ายกันคือเชื้อก็จะสามารถฟุ้งกระจายในห้องนั้นได้เพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ในคลินิกใหญ่ๆเออในโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะก็เลยจะต้องมี การทำห้องนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนไข้วัณโรคมาหรือคนไข้
ครับ
คนไข้ที่เรียกว่าคนไข้ เอช ไอ วี อะค่ะซึ่งบางคนเขาจะแบบมีโรคแฝงเป็นกลุ่มพวกวัณโรคเงี้ยเขาจะไปให้บริการคนไข้อะในห้องนี้เลย
อ่าครับ อ๋อ
เออเป็นห้องเฉพาะเลยว่าแบบอ่ะพอให้บริการเสร็จปุ๊บอ่ะผู้ช่วยก็จัดการทำความสะอาดคลีนให้เรียบร้อยแล้วก็จะไม่มีใครมาใช้ห้องนั้นอีกเป็นระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ตามที่แบบ
ครับ
กำหนดของเรื่องของการทำให้การทำการฆ่าเชื้อในห้องเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ทันก็ต้องเอาใช้รูปแบบเฉพาะหน้าไปก่อน
ค่ะ ใช่อาจจะต้องแบบก็ถึงบอกว่า New Norm นี่ก็ต้องดูความเป็นไปได้ด้วยว่าจะทำแล้วสมมติว่าเขียนมาเนี่ยคลินิกทำได้ไหมสมมติว่าคลินิกขนาดเล็กเนาะหรือว่าโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลต่างจังหวัดอะไรเงี้ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนในระยะเวลาเท่าไหร่
นิวนอน <laughs> ครับ อ่าครับ อืม ครับแต่แต่เบื้องต้นนี้ถ้าเกิดว่าพ้นปุ๊บแล้วก็ประกาศให้เปิดได้นี่ก็แปลว่าเราอาจจะต้องทำในเรื่องการเน้นการคัดกรองไปก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อป้องกันตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะเอาละมีอะไรจะฝากถึงคนไข้ที่เราเข้าไปพบทันตแพทย์อยู่ไหมครับตอนนี้
ก็ถ้าสมมติว่าคนไข้ที่จะมารับบริการก็อย่างแรกเลยคือกรุณาให้ประวัติตามความเป็นจริงนะคะยังเอ่อคือหมอยังเชื่อว่าคุณหมอฟันทั้งหลายที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยยินดีที่จะให้บริการไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าถ้าบอกไปว่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยแล้วคุณหมอเขาจะไม่ทำฟันให้อันนี้ก็อาจจะไม่เป็นจริงเนาะก็คือ
ครับ
ถ้าเพียงแค่คุณบอกความจริงให้ประวัติที่เป็นจริงมาเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นในการที่จะให้การรักษาคนไข้
ครับ
นะคะแล้วก็ก็คือถือว่าช่วยดูแลซึ่งกันและกันละกันเพราะว่า
อย่างนั้นดีกว่า
ในเมื่อหมอเออก็จะดูแลคนไข้แล้วก็อยากให้คนไข้เนี่ยดูแลหมอด้วยด้วยการแบบบอกประวัติให้เป็นจริงนิดนึงแล้วก็ตอนนี้ด้วยความที่เอ่ออาจจะยังมาโรงพยาบาลไม่ได้เพราะบางอย่างก็อาจจะต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะคะก็
ครับ
ยังคงเน้นเรื่องของการแบบแปรงฟันให้สะอาด แล้วก็ลดการกินของหวานนะคะ จะได้ลดการเกิดโรคฟันผุหรือว่าปัญหาในช่องปากอื่นๆตามมาค่ะ
ครับ อืมได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับทันตแพทย์หญิงนันมนัส
ค่ะ
แย้มบุตรนะครับทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยคุณจตุพันธ์
ค่ะ
เป็นอีกแพทย์อีกสาขาหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่
อาการปวดฟันมันทรมานนะ
ทรมานนะทรมานแต่ถ้าเป็นแล้วก็ต้องควรจะเจอนะไม่งั้นมันก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องดูแลรักษาให้เรียบร้อยค่ะ
ใช่ครับ อ่ะเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ในช่วงหน้าพบกันในช่วงเล่าเรียงค่ะ มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเตรียม เจ็ดสิบสี่ หลักสูตร รองรับคลื่นแรงงานกลับบ้านค่ะ พูดคุยกับคุณทันธิดาวงศ์ประสงค์ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วม นวัตกรรม และทุนการศึกษา กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในช่วงเล่าเรียงค่ะ
ครับส่วนคำถามวันนี้นะครับทิ้งท้ายกัน
ค่ะ ในวันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน เปลี่ยนบ้านเป็นเงินได้ ให้วงเงินกู้สูงสุดจำนวนเท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ